เห็บครับมันมาพร้อมกับอากาศหนาวครับ
อือฮึ
ที่เรียกกันว่าความเห็บหนาว
<laughs>
แฉข่าวเช้า
ไปกันที่ข่าวหนึ่งนะครับ อันนี้โลกโซเชียลแชร์กันนะครับ เป็นเรื่องราวของหนุ่มคนหนึ่งไปเที่ยวต่างจังหวัดที่สระบุรี หลังไปเที่ยวเสร็จกลับมาแล้วก็เอ๊ะรู้สึกเจ็บๆที่ไหล่ฮะ
ฮะ
พอจับดูก็เอ๊ะเจอตัวอะไรบางอย่างติดอยู่ที่เนื้อ
อืม
แบบติดแน่นมากเลยนะครับ ก็ได้มีการถ่ายรูปนะฮะ แล้วก็โพสต์ลงไปในกลุ่มนะครับ แล้วก็ถามว่าตัวที่มันติดที่เขาแกะออกมาเนี่ยนะครับ จากไหล่เนี่ยมันเป็นตัวอะไร
อืม
อันตรายหรือเปล่า พร้อมกับมีภาพประกอบนะครับ ลงไปในโซเชียล แต่ประเด็นคือไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องของรูปนะฮะ แต่เป็นเรื่องของคอมเมนต์นะฮะคือในภาพเนี่ยมันเป็นเห็บ
ว่าไง อืม
ที่เกาะอยู่ที่ตัว
อ่า
นะฮะ แล้วก็คอมเมนต์เนี่ยคนมาคอมเมนต์แบบประมาณ สองพัน กว่าคนเลยนะฮะ
เข้ามาตอบอะเหรอ
เข้ามาตอบ
ให้ความรู้
แบบฮาฮา
จะได้รู้ว่าตัวที่ติดอยู่ที่นิ้วนี่คืออะไร
ใช่
นะฮะเขาตอบว่าไงบ้าง
เห็บครับ
อืม
เห็บเกิดจากความเหงา
นี
เฮ้ย่
แม่เห็บครับ ถ้าลูกเห็บจะใหญ่กว่านี้ และเย็นเป็นน้ำแข็ง
พามพาม
เฮ้ย
อันนั้นลูกเห็บนะลูกเห็บนะฮะ
ลูกเห็บนะฮะ ระวังมันเข้าหูนะครับ เดี๋ยวจะคันหูไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย
นี
เออเห็บครับไม่น่ารีบดึงออกครับเห็บพวกนี้จะเกาะกินเลือดช่วงฤดูหนาวปลายปีพอถึงสิ้นปีก็
่
Happy New Year
ครับผม เห็บจ้า ปกติเนี่ยจะอยู่บนสัตว์มีขนเกือบทุกชนิด ส่วนมากอยู่ในหมาครับ
อ่าเห็บครับ เห็บแค้นเครื่องโกรธโทษฉันใหญ่
เห็บครับมันมาพร้อมกับอากาศหนาวครับ
ครับผม อือฮึ
ที่เรียกกันว่าความเห็บหนาว
<laughs> เห็บค่ะ นอกจากมันเกาะที่ไหล่แล้วนะคะ มันยังเกาะที่หัว แล้วก็เกาะที่ตัว แล้วก็เกาะที่ตูดนะฮะ เกาะนั่นเกาะนี่เกาะไหนไม่ว่าเกาะส่วนใดก็
ก็ระวังที่ตูด
ระวังที่ตูดอ่ะทุกส่วนมาสัมพันธ์กันหมดลองแล้วอยู่มันพบก็ระวังที่ตูด
ตูด อ่ะหัวไหล่ตูด
เกาะหัวเกาะไหล่ตูด
อ่ะ
หัวไหล่ตูด
อ่ะหัวไหล่ตูดอ่ะ
หัวไหล่ตูด
ขอบคุณทุกคอมเมนต์ด้วยนะครับ
หัว
สุดท้ายแล้ว
ตลกตลก
เห็บเกิดจากความเหงาฮะ
โอ้ย search ไวมาก
อยากให้ตัดคลิปเนี่ย <laughs> แล้วอยากแชร์
เห็บเกิดจากความเหงา
แฉข่าวเช้า